สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับมาพบกับ Toyota GR Yaris Performance Package ครับ คันนี้นะครับเป็นรถปี 2024 ครับผม แต่ว่าโฉมเนี่ยก็เป็นโฉมปัจจุบันนะครับ ซึ่งตัวรถคันนี้ rare มากๆนะครับ ซึ่งเป็นรถที่ได้แชมป์แรลลี่นะครับ Toyota นะครับพัฒนามาเป็นทีมของ g a z o Racing นะครับ ก็คือได้เป็นรุ่น GR นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้พิเศษมากๆครับ เป็นรถที่มีจำนวนจำกัดนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องใหม่เลย 1.6 Turbo นะครับ แรงม้าสูงถึง 261 แรงม้าเลยทีเดียว แล้วก็ได้เกียร์ manual ด้วยนะครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อครับผม ซึ่งการขับเคลื่อนเนี่ยสามารถปรับได้ตามโหมดการขับขี่ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับพิเศษยังไงก็คือให้ดู body ก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นรถแฮชแบ็กครับ 3 ประตูนั่นเอง ซึ่งเป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างคลาสสิกมากๆ แล้วก็หายากมากๆในท้องตลาดปัจจุบันนะครับ มาที่ด้านหน้าเลยนะครับ ตัวนี้จะได้อะไรโฉมใหม่ทั้งคันนะครับ ไฟหน้า LED นะครับ โลโก้ Toyota ครับ แล้วก็แบต GR นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยให้รู้เลยว่าเป็นการพัฒนามาจากของทีมแข่งนั่นเองนะครับ แล้วก็กระจังหน้าเป็น ลายตารางนะครับ ให้ดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น แล้วก็ในเรื่องของตัว เซนเซอร์นะครับ ก็มีมาให้จากโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยครับ มาที่ด้านข้างครับ ก็ยังจะคงมีแบต GR ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ให้รู้เลยว่าเป็นโลโก้ชุดแต่งนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวหลังคาเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นหลังคาคาร์บอนไฟเบอร์ครับที่มาจากโรงงาน ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นชุดแต่งที่มาพร้อมเลยนะครับ เป็นแพ็กเกจ มาที่ล้อนะครับ ตัวนี้เป็นขอบ 18 ครับ ผลิตร่วมกับ BBS ครับ แต่ว่าเป็นล้อจากญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ตัวเบรกครับผมเป็นเบรก GR สีแดงนะครับ แล้วก็มีการเซาะร่องเพื่อระบายความร้อนด้วยนะครับ ยางรัดมากับมิชลินครับ ตัวนี้ก็ได้เป็นยางค่อนข้างสเปคสูงเลยทีเดียว ใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นรถที่ขับเคลื่อน 4 ล้อด้วยก็สเปคเนี่ยพร้อมลง track ได้เลยนะครับผม โอเค มาที่ด้านข้างนะครับ ตัวรถก็จะมีในเรื่องของตัว ชุดแต่งมาแล้วนะครับ แล้วก็ประตูเนี่ยก็จะเป็นแบบ frameless ด้วยนะครับ ก็จะไม่มีขอบแบบนี้เลยนะครับ ให้ความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ส่วนด้านข้างที่กระจกเนี่ยก็จะมีทั้งไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็มี blind spot ด้วยเดี๋ยวมาที่ด้านหลังกันครับครับผมก็ที่ด้านหลังนะครับ ก็คือต้องบอกเลยว่าตัวรถแฮชแบ็กตัวนี้ดีไซน์ค่อนข้างสปอร์ตนะครับ จะดูได้จากไฟนะครับ รับกับตัวกันชนด้านหลังนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีกล้องมองหลังด้วยนะครับ เซ็นเซอร์จากโรงงาน diffuser ครับ แล้วก็ตัวปลายท่อแบบคู่ออกจริงนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องเทอร์โบก็เน้นการระบายอากาศที่ดีเนาะ แล้วก็ตัวรถเนี่ยผมบอกเลยว่าก็มีที่เก็บของได้เยอะเพราะว่าเป็นรถแฮชแบ็กครับผม ประมาณนี้ครับ เปิดมาเก็บของแล้วก็ด้านล่างก็จะมีเป็นพวกชุดการ service เล็กๆน้อยๆครับ อย่างแบตเตอรี่หรือต่างๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมบอกก่อนว่าการออกแบบเนี่ยเขาเน้นในเรื่องของการขับขี่นะครับ ตัวรถก็จะมีการ weight balance ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ยต้องบอกว่าเป็นโครงสร้าง lightweight นะครับ ออกแบบมาเพื่อการขับขี่โดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็จะมีสปอยเลอร์ด้านท้ายนิดนึงนะครับ ให้มีการดักอากาศ แล้วก็ตัวครีบฉลามเป็น shark fin ครับ เอกลักษณ์หลักๆเลยก็คือจะเป็นตัวของเบาะนะครับ ชุดนี้จะได้เป็น performance package ก็คือจะมีเบาะคู่หน้านะครับ เป็น bucket seats แบบนี้เลยนะครับ ตัวด้านในนะครับจะเป็นหนัง Alcantara แล้วก็หุ้มเป็นหนังแท้นะครับ รอบคันรอบตัวเลย แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีการออกเป็นเขาเรียกดีไซน์สปอร์ตด้วย แล้วก็มีเป็นโลโก้ GR แบบปักนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีเบรกมือครับ เป็นแบบ manual นะครับ ก็จะคลาสสิกนิดนึง แล้วก็จะมีเป็นโลโก้ของตัว WRC นะครับ ก็เป็น รายการที่ได้รางวัลเนาะของตัว Toyota Yaris GR คันนี้นะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของตัวระบบ Auto Start Stop แล้วก็ระบบทรงตัวครับ จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ตัวเกียร์เป็นเกียร์ manual นะครับ ก็ขับขี่สนุกแล้วก็ขับขี่ง่ายมากๆนะครับ ก็จะมีในเรื่องของโหมดการขับขี่ครับ จะมีในเรื่องของ Sport กับ Track นะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะ ปรับในเรื่องของทั้งเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวระบบขับเคลื่อนนะครับ จะมีการกระจายในเรื่องของการส่งกำลังจะเป็น 30-70 นะครับแล้วถ้าเป็น Track เนี่ยเขาจะ balance เป็น 50-50 ในเรื่องของกำลังส่งนะครับ เวลาขับขี่เนี่ยก็จะเกาะถนนแล้วก็เข้าโค้งได้แม่นยำมากขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นจอนะครับมาจากญี่ปุ่นแล้วก็ได้เครื่องเสียง JBL ครับ ก็ต้องบอกว่าเหมาะกับการใช้งานแล้วก็ขับขี่ในเมืองก็ได้ Entertain ค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วก็จะมี Head Up Display ครับ ตัวนี้นะครับก็จะแสดงผลในเรื่องของการขับขี่อยู่บนกระจกด้วยนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของ Cruise Control ครับ สามารถปรับนะครับในเรื่องของพวงมาลัย Lane Keeping Multimedia เนี่ยด้านซ้ายมือได้เลยนะครับ ระบบไฟหน้ากับที่ปัดน้ำฝนก็เป็นออโต้อยู่แล้วนะครับ แต่ก็ต้องบอกเลยว่าพวงมาลัยเนี่ยค่อนข้างกระชับ แล้วก็จับได้ดีมากๆนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Push Start ด้วยนะครับ ก็เราเหยียบเบรกพร้อมเหยียบคลัตช์ตรงนี้เลยนะครับผม Air Auto นะครับ เย็นสบายขับขี่แบบเขาเรียกทั้งหล่อทั้งสนุกแล้วก็ได้ความสบายยิ่งขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมบอกเลยว่าออปชันมันแน่นมากๆ และหายากมากๆครับ เดี๋ยวผมให้ราคาท้ายคลิปยังไงพาไปสรุปกัน ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Toyota GR Yaris คันนี้นะครับ บอกเลยว่าพิเศษมากๆ แล้วก็เป็น rare item ที่หลาย ๆ ท่านนะครับกำลังมองหาแล้วก็รวมถึงนักสะสมด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าทั้ง Toyota Thailand เองแล้วก็รถนำเข้าเองเนี่ยก็แทบจะไม่ค่อยมีรถแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาไม่ได้ผลิตเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยสีดำด้วยนะครับ ซึ่งในตลาดจะเป็นสีขาวซะส่วนใหญ่ ซึ่งตัวนี้ผมบอกเลยว่าสีหายากด้วยนะครับ ราคานะครับคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับหรือซื้อเงินสดนะครับ พิเศษเพียง 3,490,000 บาทครับ เป็นรถพร้อมส่งมอบนะครับ ถ้าท่านใดสนใจจะเข้ามาชมรถนะครับ ติดต่อเบอร์มอสหรือ add line ด้านล่างได้เลยนะครับถ้ายังไงตัวนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ